เปิด 10 ลำดับสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก การจัดอันดับในครั้งนี้นะครับเป็นการจัดอันดับจากนิตยสาร Forbes นิตยสารชื่อดังผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับธุรกิจและการเงินจากสหรัฐอเมริกา โดยในปี 2021 ที่ผ่านมานะครับนิตยสาร Forbes ได้ทำการจัดอันดับ 50 สโมสรกีฬาที่มีมูลค่าสูงที่สุด ซึ่งก็มีรายชื่อสโมสรอเมริกันฟุตบอล สโมสรบาสเกตบอล และสโมสรฟุตบอล โดยในวันนี้นะครับเราขอนำเสนอ 10 อันดับสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่ามากที่สุด จะมีสโมสรใดบ้างก็ไปดูกันเลยนะครับ ลำดับที่ 10 ท็อตแนมฮอสเปอร์มูลค่า 2.3 พันล้านเหรียญหรือประมาณ 71,300 ล้านบาท สเปอร์เนี่ยยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นสโมสรระดับแนวหน้าของเวทีพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย พร้อมทั้งมีการสร้างรังเหย้าแห่งใหม่อย่างท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมพร้อมทั้งเดินหน้าขยายฐานแฟนบอลอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขาก้าวขึ้นมาติด 10 อันดับสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกจนได้นะครับ ลำดับที่ 9 เปแอสเชมูลค่า 2.5 พันล้านเหรียญหรือประมาณ 77,500 ล้านบาท แน่นอนว่าการมีเจ้าของเป็นมหาเศรษฐีทำให้เปแอสเชสามารถดึงตัวนักเตะดาวดังมาร่วมทีมได้ง่าย จึงทำให้พวกเขาเป็นสโมสรที่แทบจะครองความเป็นเจ้าแห่งลีกเอิงและเป็นทีมหน้าประจำของเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงอยู่ในลำดับที่ 9 ได้ ลำดับที่ 8 อาร์เซนอลมูลค่า 2.5 พันล้านเหรียญหรือประมาณ 79,980 ล้านบาท การมีรังเหย้าที่ยิ่งใหญ่ ระบบอะคาเดมี่ของสโมสรที่แข็งแกร่ง บวกกับผู้สนับสนุนระดับโลก รวมทั้งฐานแฟนบอลที่แน่นหนา และแข็งแกร่งของอาร์เซนอลทำให้ทีมไอ้ปืนใหญ่ยังคงมีมูลค่าของสโมสรติดอันดับ 8 อยู่นะครับ ลำดับที่ 7 เชลซี มูลค่า 3.2 พันล้านเหรียญหรือประมาณ 99,200 ล้านบาท นับตั้งแต่เสี่ยหมีเข้ามาเทคโอเวอร์เชลซีก็ทำให้ทีมสิงโตน้ำเงินครามประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามทำให้เชลซีสามารถขยายฐานแฟนบอลออกไปอย่างกว้างขวางทำให้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ 7 ในการรายงานล่าสุด แต่ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าพวกเขาจะมีมูลค่าทางการตลาดลดลงหรือไม่หลังจากหมดยุคของเสี่ยหมี ลำดับที่ 6 แมนเชสเตอร์ซิตี้มูลค่า 4,000 ล้านเหรียญหรือประมาณ 124,000 ล้านบาท ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมมหาเศรษฐีและประสบความสำเร็จในแง่ฟุตบอลเป็นอย่างมากในช่วง 10 ปีหลัง แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงรั้งอยู่เพียงแค่อันดับ 6 เท่านั้นของสโมสรที่มีมูลค่ามากที่สุด ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุมาจากฐานแฟนบอลของพวกเขาที่ยังไม่กว้างขวางมากพอ ลำดับที่ 5 ลิเวอร์พูลมูลค่า 4.10 พันล้านเหรียญหรือประมาณ 27,100 ล้านบาท หงส์แดงผู้อหังการถูกจัดอันดับอยู่ในลำดับที่ 5 ของโลก และพวกเขาถือเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของเกาะอังกฤษ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจจากผลงานอดีตจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งรากฐานแฟนบอลของพวกเขาที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ ลำดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมูลค่า 4.20 พันล้านเหรียญหรือประมาณ 130,200 ล้านบาท ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับ 4 ของสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก โดยในอดีตนะครับพวกเขาเคยอยู่อันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นนะครับพวกเขาก็ยังคงรั้งอันดับหนึ่งของสโมสรฟุตบอลในเกาะอังกฤษ เป็นผลมาจากความดึงดูดแฟนบอลของโอลด์แทรฟฟอร์ดและสินค้าที่ระลึกในเมกาสโตร์รวมทั้งฐานแฟนบอลที่กระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกที่มันมีเยอะเสียเหลือเกิน ลำดับที่ 3 บาเยิร์นมิวนิกมูลค่า 4.22 พันล้านเหรียญหรือประมาณ 130,820 ล้านบาทก็ พี่ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมันก้าวขึ้นมารั้งอันดับ 3 เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจอะไร จากการที่พวกเขาผูกขาดการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาและเข้าสู่รอบลึกๆในถ้วยยุโรปทุกฤดูกาลอีกทั้งความเป็นมืออาชีพในการบริหารสโมสรของพวกเขาทำให้มีความน่าเชื่อถือและมูลค่าทางการตลาดก็สูงตามที่รายงาน ลำดับที่ 2 เรอัลมาดริดมูลค่า 4.5 พันล้านเหรียญหรือประมาณ 147,250 ล้านบาท ตกจากอันดับ 1 ลงมาอยู่อันดับ 2 ของสโมสรที่มีมูลค่าสูงสุดหลังจากครองความเป็น 1 อยู่ถึง 5 ปีซ้อนอาจจะเป็นเหตุมาจากในช่วงระยะหลังเรอัลมาดริดนั้นไม่เน้นนโยบายเสริมทัพด้วยนักเตะดาราดังก็เป็นได้แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับพวกเขาก็ยังคงเดินหน้าประสบความสำเร็จในแง่ฟุตบอลอย่างต่อเนื่องและอาจจะกลับมาทวงอันดับหนึ่งทางด้านการเงินได้อีกครั้ง ลำดับที่ 1 บาร์เซโลนามูลค่า 4.76 พันล้านเหรียญหรือประมาณ 147,560 ล้านบาท ในปีล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาก้าวขึ้นมาแซงหน้าคู่ปรับร่วมลีกอย่างเรอัลมาดริดได้โดยมูลค่าหลักของสโมสรบาร์เซโลนาคือการเป็นสโมสรที่มีพลังดึงตัวนักเตะพรสวรรค์เข้ามาสู่ทีมได้รวมถึงความนิยมของแฟนบอลทำให้สามารถสร้างรายได้จากตั๋วเข้าชมเกมและของที่ระลึกทั้งนี้นะครับหากว่าบาร์เซโลนาสามารถจัดตั้งฟุตบอลรายการซูเปอร์ลีกได้สำเร็จดังที่คาดหวังเอาไว้ก็จะทำให้มูลค่าของพวกเขาเนี่ยเติบโตขึ้นไปอีกเยอะเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือรายงานลำดับสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกจากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes เห็นรายงานนี้แล้วจงรับรู้เอาไว้นะครับว่าพวกเราแฟนบอลทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของมูลค่าของสโมสรที่เรารักเช่นกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับเชียร์ทีมไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกมาได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน